หมูอ้อนแม่เหรอ แม่แม่จะทิ้งแล้วนะวันนี้ โอเค Someone
What do you do?
Clean, don't clean nothing.
Come on, clean.
Time to sleep now. แม่ก็จะไปละละ Time to sleep ใช่ไหมลูก Yes, I have to go airport. อีหมู อืม จำได้ก่อนอีหมูละหนึ่งเดือน นะ แม่จะให้เลยหมู ฉันเนาะ หมูไปไหนแล้วลูกไปเลยลูกลูกเลยหมูอ่ะมาแม่เลยมา แม่จะไปล่าแล้วนะเนี่ย ว่ะ
What you say, baby? Come up here.
มาแล้ว หัวแม่จะไป
No, you don't want that. Not worry. Hmm?
บอกกันลูก อ้อนกันละ Not cry boy.
She come back home. You know, huh?
<laughs> ไอ้สันมีความรู้สึกว่าแม่จะทิ้ง ฟีฟี come นะ come up เร็ว
Come on, buddy.
No.
No, if you don't want to come. Hmm. We will miss you, honey.
I miss you too.
Very much. Yeah. Yeah.
ปอลูกอุ้กัน
You're also going to miss Mama. Yeah. Yeah.
Oh, good boy.
Yeah.
Hello. <laughs> Just clean, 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 clean. แม่จะไปเมืองไทย You stay home นะลูกนะ หมอ come back โอเค แล้วป๊าป๊า come back to you โอเค ฟิฟิอยู่ under bed โอเค Love you นะ โอเค โอเค <laughs> Bye bye สเก็ต โอเค หมอไปเมืองไทยนะฟิฟี่นะ ฟิฟี่อยู่ปุ่นเตียง ไม่ออกมาหาแม่เลยเหรอ มันคิดว่าแม่จะไปไหนแล้วมั้ง คุณนั่งอยู่ปุ่นเนี่ยแม่จะไปแล้วนะลูก bye bye สเก็ตโอเค ว่าแม่จะไปไหนอะ ได้เวลานอนแล้วเนาะถึงเวลาแม่กับปานอน นี่แม่จะทิ้งแล้วนะลูก Stay with ป๊าป๊าโอเค มาส่งแม่เหรอลูก แม่จะให้ล่ะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ แม่มาโอเค Love you. Stay with ป๊าป๊านะลูก